สวัสดีวันหยุดยาวกันนะครับ ช่วงนี้ก็มีโอกาส ได้ออกเที่ยวกัน เพราะว่ามีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน จุดหมายปลายทางของเราวันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ เราเดินทางมาจากระยอง กะว่าจะไป กางเต็นท์ นอนกันสัก 2-3 คืน จุดหมายแรกๆก็คือเขากระโจมนะครับ แล้วก็ต่อจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีว่าจะไปไหนบ้าง ส่วน เรื่องของถนนหนทางทางขึ้นนะครับ มันจะเป็นยังไง มันจะสะดวกสบาย หรือว่าลำบากยากเข็ญยังไง เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ ไป
แค่เห็นป้ายแล้วก็พอจะเดาออกแล้วนะครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนประการใด เขาห้ามรถ 4x2 ขึ้น แสดงว่าทางมันก็คงจะยากน่าดู ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าด่านแรกนะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยยังเป็นทางลาดยางอยู่ ส่วนด้านบนจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน
ช่วงแรกๆเราก็เริ่มต้นกันแบบง่ายๆนะครับ ทางดีมีโลตัส ทางลาดยางอย่างดี แล้วก็มาถึงจุดกลับใจ ว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ ตอนนี้ถนนก็เริ่ม เป็นร่อง ถนนที่ลาดยางไว้ก็เริ่มขาดเริ่มมีความยากให้เห็นแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นเนินดินชันๆนะครับ แต่ถ้าฝนไม่ตกก็ไม่มีปัญหานะฮะ ขึ้นได้สบายๆ
มันก็บรรยากาศเขาดีหน่อยนะ
เออ น่าจะ
สันกกพริกใช่ไหม
เออ
เออเอาถ่ายรูปกันไว้ ร้อนก็ไปขึ้นรถไปลงรถไป
ตรงนี้ก็มาถึงจุด ชมวิวจุดแรกเดี๋ยวเราลงไปดูบรรยากาศ ข้างล่างกันนะครับว่าเป็นไงกันบ้าง
ก้าวหันมาทางนี้หน่อยเร็ว ให้แม่ดู
เออ นี่พี่ สวยเลย
โอ้โห อันนี้เป็นมุมใหม่ ชึบชึบต้องระวังให้ดี ภูลงได้เปล่า
เนี่ยผมให้เรานั่งตรงนี้แล้วก็เอาโดรนขึ้น สวยอยู่นะ
วิวสวยอยู่นะครับ แต่ก็แฝงไปด้วยความเสียวแล้วก็สูงนะฮะ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ลานหินหนึ่ง
ภูลองกิ้งลงดูดิว่ามันจะติดตรงไหนไหม
เออหมวกอยู่หลังเขาก็ตรงพลาสติกอ่ะ
ลองเดินสำรวจลายแต่ละลายว่า สภาพมันเป็นยังไงบ้างก่อนที่จะเอารถขึ้นนะ
ถ้าตะเหมียนมันจะหนักไปทางดินนะ ไอ้ตรงเนินโค้งนั่นน่ะ
ขึ้นมาตรงนี้แหละ ตรงๆนี่แหละ
แต่ แถวนี้จะเป็นหิน
มันเป็นแบบดินแบบซุยๆหน่อยพี่ แต่ว่ามัน แต่ข้างบนมันจะเป็นแบบ เลอะๆหน่อย
เออเย็น
ติดหมู่บายุบเยอะเกินไปหรือเปล่า
ยินดีต้อนรับ
อะไรนะผากับใจเอ้ยเดินวัดใจเอ้ยบอกวัดใจ โอ้ทุกรู้ทุกคนเลยอยู่เนี่ย สวยแล้ว
มาถึงบ่อวัดใจนะครับ ถ้าจะไปก็ต้องข้ามนะ น้ำก็ไม่ถือว่าลึกนะก็ไปได้สบายๆ
ตามมาถึง
เสียงอะไรรถคันนี้ โอ้โหมาแล้วมาแล้วคืนนี้จะรอดหรือเปล่า
เสียงอย่างน่ากลัว
มาแล้วโฟน ไม่รอดแน่คืนนี้
เตรียมเต็มอัตราศึก
เรามาถึงจุดนี้ก็ประมาณสักบ่าย 3นะครับ ฝนก็จะตกต้องรีบขึ้นให้ถึงยอดก่อนถ้าฝนตกตอนนี้ก็มันจะขึ้นยาก ตรงนี้เป็น ลงได้อยู่แต่ว่าหักพวงมาลัยมาทางขวา ขึ้น ลอง
นี่อาจจะมีคนมาดูลายหน่อยนะครับเป็นร่อง
เสียงฟ้าร้อง คาดว่าคืนนี้น่าจะได้นอนตากฝน สภาพทางก็อย่างที่เห็นนะครับบางช่วงก็เป็นเนินหินเป็นหลุมเป็นบ่อ บางช่วงก็แคบ บางช่วงก็เป็นร่องลึก มันก็สลับ สับเปลี่ยนกันไปหลากหลาย รูปแบบ
ได้
ช่วงนี้ก็ ต้นไผ่ หักล้มทับ เกือบติดเต็นท์หลังคานะครับ
ข้างบนนี้โทรมี 4G ด้วย
ที่เห็นด้านบนนั่นคือยอดเขากระโจมนะครับ แล้วก็เป็นฐานของตชด.เป็นที่ที่เราจะไปนอนคืนนี้นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยก่อนขึ้นเนี่ยมันจะมี จุดชมวิวให้เราได้ถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเราลงไป ถ่ายรูปดูบรรยากาศกันสักหน่อย เอ้า มีเก้าอี้ให้ด้วย
อีกกี่ร้อยเมตร เนี่ยข้างบนเนี่ย
เดินไม่ทันก่อนฝนตก
มันชันกี่องศาเนี่ยเนินพันเนี่ย
ถ้าฝนตกก็เป็นเท่าไหร่นั้น
น่าจะหลายหมื่น
1,500
น่าจะขึ้น2-3 พัน
มาถึงฝนตกพอดี โอ้คืนนี้ จะนอนยังไงนอ ฝนมาแล้วนะครับ
อยากก็เต็ม เข้าไปอีกพี่ เข้าไป ลองใหม่ ไม่เดี๋ยวก็ให้มุมให้ได้ก่อนแล้วก็ จะเอาเอียงอย่างนี้เหรอหรือจะบิดอย่างนี้อีกไม่จะบิดตรงไหม
โอ้ย เอาถ่ายตรงไหนอะถ่ายตรงนู้น
โอ้ยฝนมาแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวอะไร
เฮ้ย
กลับไปเนี่ยมีสติ๊กเกอร์เราไหมเนี่ยโห
เออ
SCD
มีปากกาไหมเขียนไว้
ไม่มี SCD หรอก ไม่มีแต่ Honda
แล้วกลับเลยเด็กๆฝนตกกลับไปที่เต็นท์เลย
อาดิโดจะ
แล้วเขาตาเหมียน
เขาไปเจอเขาไปเจอ
เอาคนละที่กัน
โอ้ยเจ็บ เหยียบเท้า
1 2 3เย้
ข้างบนนี้เขาจะไม่เก็บค่ากางเต็นท์นะครับ แต่ว่าก็จะมีตู้เอาไว้หยอดบำรุงสถานที่สักหน่อย เพราะว่าเรามา ใช้ สถานที่นะมากางเต็นท์มานอนมาใช้ห้องน้ำเนี่ย เราก็น่าจะ ช่วยเจ้าหน้าที่เขาสักหน่อย นะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าทางมันขึ้นมายากนะครับ วันนี้เรามาก็ฝนตกพอดี คาดว่าอีกสักพักหนึ่งหมอกน่าจะเยอะ สัญญาณโทรศัพท์ก็พอมีนะครับของค่าย AIS แต่ว่าค่ายอื่นเนี่ย ก็ลองเดินหาเอาอาจจะมีบ้าง ขาดหายนะ
ได้ เกมนี้ไม่ใช้เน็ต
เริ่มเห็นหมอกแล้วเริ่มเห็นหมอกแล้ว แต่ตอนนี้ฝนมันตก หมอกก็เริ่มมา
โอ้โหมันวิ่งมาตรงเขาเนาะ
แต่แล้วตอนเช้าๆแล้วเราหมอกมันหนา
เออ
หมอกหนาแล้ว
มาอย่างเร็วเลยโอ้ดูแป๊บเดียว มืดหมดเลย
เหมือนมีอะไรเข้าตา ตา กล้าเหมือนฝ้าขึ้นตาเลยอ่ะยังไม่ได้ล้างที่ตาเลย เฮ้ย ขอน้ำหน่อยขอน้ำล้าง และก้าว
โอ้โหหมอกมาเร็วมากเลย
เราจับหมอกแล้วก้าวเอ้ย
นี่หนาเติบเลยหมอก ตอนนี้ฝนก็ยังปล่อยๆอยู่
มันก็ถ่ายด้วย
ซีโฟนหนาวไหม
เขาตายเลย เขาตายอ่ะ ก็คือเขานี่ไงเขาที่เราอยู่เนี่ย
เฮ้ยพี่เสียวเหมือนกันนะเสียวไม่ผ่านเหมือนกันนะ
นะครับ คุยกับแม่ป่ะ
ค่อย
คุยป่ะล่ะ
ไปแล้ว
นี่ไง คุยเปล่า
คนไม่ได้เพราะว่าตอนนี้
อ๋อถูกต้องแล้วถ้าไม่ให้อิ่มนี่ไม่ใช่คนแล้วแหละ
ก็ยังไม่อิ่ม
นั้นรอก่อนรอหมูสุก แต่ยังไงก็ได้ให้ดู
ร้อนหรือหนาวเนี่ย
หนาวครับ
หนาว
หมอกขนาดนี้จะไป ร้อนเนี่ย
เขากระโจมวันที่เท่าไหร่นะ
โอ้
28
28
HD พี่กายถ่ายเลย HD
ใครบอกเขากระโจมไม่หนาวหนาว
กรกฎา28 กรกฎา
กรกฎา
มาเจอฝนเจอหมอกพอดีเลย
ต้นฝนนะ
ต้นฝนไปหนาวใช่ไหม
ยังไม่ไปหรอกถ้าไปก็ตุลา นี่มันเริ่มไง
ต้นฝนไปหนาวมันฤดูอะไรวะ
เด็กๆเก้า
ไปถึงเนี่ยคือ หยิบพัดลมใส่กล่องก่อนเลยกลัวลืมเดี๋ยวร้อน
อ๋อกลัวร้อนโอ้
โหไม่น่าจะต้องใช้แล้วล่ะคืนนี้
ก็ดูพยากรณ์ไว้ก่อนหน้านี้นะมีแน่นอนแหละกี่เปอร์เซ็นต์นั้นแหละ
โอ้โห เป็นเยือก เอาเรื่อง